สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับผม ตัวนี้เป็นหัดรุนแรงครับผม ช่วยมาจากสนามหลวงครับผม แต่มันไม่ตายเพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วมันแข็งแรงครับผม แต่ถ้าปล่อยไว้อะตายแน่นอนครับ ใหญ่กว่านี้ก็ตายมาแล้ว ผม ป้อนมะโฮไปแล้วป้อนนมครับผม วันนี้น่าวันนี้ไม่ต้องเอามาอีกประมาณ สิบห้าซองครับผม ช่วยชีวิตมัน แต่วันนี้ผมมีภารกิจก็คือทำงานที่ทำงานครับ ดูนะผม คือมันแบบ แมวมันรักชีวิตมันมันไม่อยากตายผมมันคือใจมันสู้ครับ น้องไอ้ตัวเนี้ยหน้าหน้าตาเหมือนไอ้ส้ม เนี่ย ตัวสีเดียวกันเลย แต่ตัวนี้มันใหญ่กว่าเหมือนไอ้ส้มนั่นเลย นี่คือดูนะครับเลือดหัดชนิดรุนแรง ต้องใช้มะโฮกับนมแพะเท่านั้นครับ พอเขาฟื้นเราก็ถึงให้เขากินอาหารได้ คือใจเขาสู้ครับ หนึ่งคือมีเพลงให้ฟังสองมีอะไรมันก็เลยอยู่รอดได้ครับผม เดี๋ยวดูครับผมจะป้อนนมอีกรอบนึงครับดูครับผมให้ใหม่ ลูกนะกินนะ แม่เขาสัมผัสได้ว่าใครรักเขาครับ กินลูกนะโอเค ห้ามทำให้กลัวถ้าแมวเขาไว้ใจนะครับผมเราจะคุยกับเขาได้ง่าย เมื่อกี้ผมจะไม่เน้นถ่ายนะครับแต่เน้นช่วยให้เห็นเพราะว่าผมไม่ค่อย จะให้ดูแบบ ผม เป็นสิบตัวครับที่ผมช่วยด้วยวิธีนี้ป้อนมะฮุกับนมแพะครับมันกินไม่ได้กามมันค้าง ไอตัวนี้เนี่ยสามวันไม่ได้ได้กินน้ำมาเลยแต่แมวมันอึดครับผม วันนี้ได้สารอาหารมีแรงครับผมน้ำมูกลดลง ผอมเนี่ย ผมว่าไม่เกินอาทิตย์เดียวตายผมดูจากรูปการแล้ว แต่ว่าคือ ผมช่วยทันนะผมเจอผมตัดสินใจเอาขึ้นรถมาเลยเนี่ยขวนเนี่ยขวนขวนผมอะ ถ้าใจไม่รักจริงทำไม่ได้นะครับ คือผมไอ้นี่อึดอยู่แล้ว คือผมช่วยผิดวิธีด้วยแหละคือ จริงๆอ่ะผมไม่ควรจะเอาเข้าหลังหลังหลังรถ ผมต้องกลับมาแล้วก็เอากระเป๋าแมวไปใส่แล้วก็เอามาทีเดียวเลย เพราะแมวจรเขาไม่รู้จักเราครับผมเขานี่ได้ แต่ผมก็ไปเรียกเขาอยู่ประมาณสองสามวันนะผมกว่าเขาจะยอมออกมาให้จับ พอทีนี้เขาให้เราจับเสร็จแล้วเขาก็จะแบบเห็นไหม เชื่องแล้วแล้วไว้ใจเราครับผม เขาสัมผัสได้ความรักความเมตตาที่เอื้ออาทรมีให้กันนะผม เฮ้ย มันน้ำหมดน้ำมูกไหลตลอดนะผมเรื่อยๆคือต้องดูดฝุ่นต้องอะไรครับผม นะ รอบนี้พอนะโอเคไหมแกนอนนะได้แข็งแรง มา โอเค หกสิบบาทเนี่ยไอเนี่ยกินกินกินภายในหกชั่วโมง กินเท่ากับคนนะครับ ร่างกายขาดน้ำชนิดรุนแรง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ